สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ผมเฟรมนะครับ
ผมฟลุ๊คครับผม
เขาเรียกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันนะครับผม ก็ค่อยๆแบบเรียนรู้กันไปอะเนาะ
ครับผม ตอนแรกที่ผมเจอเขาเนี่ยผมรู้สึกเก่งๆนะ เพราะว่าแบบเราเห็นเขามาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับ
เขาก็ดูแบบเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบเป็นคนที่น่ารักอะไรเงี้ยคือถ้าคนที่ไม่ค่อยสำคัญผมว่าจะจำไม่ได้อะผมจะเป็นคนจำ
อืมใช่เปล่า อืม
detail คนสำคัญได้อะไรเงี้ย
เฮ้ย
วันนั้นคุณใส่เสื้อสีดำ
เราเขาเรียกว่าอะไรครับ เรารู้สึกดียังไงอะเรารู้สึกว่าเราอยู่คนคนนี้แล้วเราสบายใจอะ
เนี่ยเห็นป่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเสน่ห์ว่ะการแบบแอบรักข้างเดียว
อืม
ฟลุกทำให้ใจสั่นตอนเป็น คิสแรกของเรา
ผมไม่อยากไปจับหน้าเขาแทนอะไรเงี้ยครับ ใช่ น่ารักครับ
อืม
น่ารัก
君の虜になってしまえばきっとこの
ตะมุตะมิอ่ะมันเป็นคำที่ฟังแล้วแบบ
อืม
สำหรับเป็นคำที่ฟังแล้วแบบ ไม่สบายหูอ่ะแบบพี่ปอ พี่ปอครับ
เออเออเออ
พี่ปอ
ตะวันจะเป็นเสียงนั้นเลยตะวันจะ
พี่ปอไม่ว่างจะไปกับตะวันสักนิดเลยเหรอครับ
นี่
รักนาย My Love ครับผม
รักนาย My ฟลุกครับผมอืม
เฮ้ ย
君の虜になってしまえば。